ค่านิยมหลักคนไทย12ประการ เรเกินเรประกาศให้คะแนนนะครับได้ให้คะแนนด้วยนะครับ เอาถงจบเบอให้กับลีเดอร์แต่และคณะสีด้วยนะครับเชิญเลยนะครับน,น,น่ารักมากนะครับนี่ก็เป็นการแสดงของลีเดอร์